5 4 3พี่สุภาครับเรื่องนี้ค่ะคอนเสิร์ตสามแม่ค่ะ
คอนเสิร์ต3ตัวบน
อ่า
ร้องสุดเสียงเถียงสุดซอยค่ะ
หนักไปทางเสียงหรือทางร้องคะ
เออ
หนักทั้งสองเลย
เออ
คือต้องบอกว่าสามตัวแม่เนี่ยสามคนเราเนี่ยเหมือนกับว่ามันไม่ได้ร้องด้วยร้องเพลงเป็นเรื่องเป็นราว ให้แฟนคลับได้ฟังแบบจุใจมานานนมละ ก็เลยเราก็จะร้องให้สุดเสียงเลย part ร้องเราจะร้องให้เต็มที่
อ่า
part เล่นเราก็จะเล่นให้เต็มที่
อ่าฮะ
part เถียงกันเลยก็ทั้งคือเอา ให้สุดซอยไปเลยค่ะรับรองสนุกแน่นอนค่ะ
เออ แล้วเราจะทันเขาไหมอ่ะ
อย่าง part ร้องเนี่ยมันจะเต็มวงขนาดไหนเพราะหลายคนคาดหวังว่าตัวแม่ลูกทุ่งจะต้องเต็มวงแค่ไหน
ต้องฟาดห่วงแน่
มันเป็นคอนเสิร์ตใหญ่ครั้งสุดท้ายของชีวิตพวกเรา
อ่ะใช่เห็นเคยสัมภาษณ์ว่าแบบอาจจะไม่มีครั้งต่อไป
สุดท้ายเลยเหรอ สุดท้ายแล้วเหรอ
ทำไมเราประกาศอย่างนั้นนะแม่
ของชีวิตวงการค่ะชีวิตวงการ
อ่า
นะประมาณนั้นก็แหมตั๊กก็50กว่าแล้วไฮก็50กว่าแม่ก็50เลยกลางมาแล้วจะไปปลายแล้ว
อ่า
นะคะมันก็ต้องสุดท้ายแล้วเพราะหลังจากนี้มันอาจจะยืนบนส้นสูงไม่ไหวมันร้องไม่ไหวแล้วแล้วตอนนี้ก็เริ่มออกแต่ลมแล้วอะ
อ้าว
ไม่มีเสียงแล้วเหรอไม่มีเสียงแล้วเป็นลม
เอาจริง มันก็เมื่อกี้ฟังเป็นไงอะ
เพราะอยู่
ใช่ไหม ก็คือแบบอยากจะทำ
เออ
สักครั้งหนึ่งเพราะว่าจริงๆอะ
อืม
แม่เป็นนักร้องมา40กว่าปีก็แม่ก็ไม่เคยจัดคอนเสิร์ตใหญ่ที่แบบในฮอลล์ใหญ่ๆก็ไม่เคยนะแต่บังเอิญว่าโอเค ลองมาจัดกับน้องๆดู
แม่ต้องแบบพ่นไฟใส่กันไหมคะงานนี้
แน่นอนแน่นอนไม่มีก็คือสุดอะทุกอย่างต้องสุด คือใครสวยมาสวยกลับอะ
อ๋อ
เถียงมาเถียงกลับ
อ่าจริงจริงจริงกังวลใน
แล้ว part
part ไหนมากที่สุด
อะไรนะคะ
สำหรับเรากังวลใน
กังวลใน part ไหน part
part ไหน
พัดร้อง
ร้อง part เถียง part คุยหรือ part
part เต้นแม่นะ
ทำไมอ่ะ
part เต้นเพราะมันมีเต้นมันมีเพลงที่ list มาเป็นเม็ดเล่สนุก
หาย
แล้ว
แล้วแม่ต้องซ้อมเต้นกับเขา
อ่า
แต่แม่ก็ไม่ยอมแม่บอกเลยไม่ยอมเพราะว่ามันเป็น
ก็คือจะเต้นให้ได้
ครั้งสุดท้ายแล้วต้องฝากเอาไว้จะเป็นภาพที่ประทับใจหรือไม่ประทับใจก็ไม่รู้จะฝากไว้
เออ
เออ
เออแล้วว่าเอวเรา
แต่จะทำให้ประทับใจ
หวานไหมคะ
อ้าวได้อยู่ได้ พอได้ต้องฝึกอะมันของมันฝึกได้
เออ อ่ะรู้สึกไงกระแสดีมากพอปล่อยภาพออกมา
อ่า
หลายคนก็แบบ
โอ้ดีดีค่ะดีมากแสดีมากก็ขอบคุณ FC ของพี่ตั๊กเขาพี่ไฮเขาด้วยนะคะแล้วก็ของพี่สุด้วยแล้วทุกคนแบบว่าโอ้น่าเผลอๆอาจจะมีเพิ่มรอบ
เอ
อ่
ตอนนี้
า
า
มีกักกักอยู่ไว้เหมือนกัน
อ่า
แต่ว่าคือตอนนี้แฟนคลับเหมือนอยากดูกันเยอะมากรอบสองแต่ว่าศิลปินสาม
อืมอืม จะไหวไหม
ตัวแม่จะไหวไหม
เออ
จะไหวไหมอะไรอย่างเงี้ย
แต่ถ้าได้ก็คือถ้าเกิดแฟนคลับเขาเรียกร้องมาเราก็พร้อมได้
ไหวค่ะไหวต้องไหวต้องไหว
อย่างคนบอกว่าคอนเสิร์ตนี้ไม่ต้องมีสคริปต์เพราะว่าขึ้นไปแล้วก็ได้เลย
มีสคริปต์แค่เพลงอ่ะว่าโอเคเพลงจะร้องเพลงอะไรร้อยเพลงอะไรต่ออะไรเงี้ยก็จะมีช่วงๆของมันนะฮะ
อ๋อ เออ
แต่ว่าเรื่องเล่นบนเวทีมันก็
ไปเรื่อยเลย
นั่นน่ะ
อ่าอ่า
จริงเออ
ตามสไตล์เลยอ่ะมันแน่นอน
หลังจากปล่อยภาพหลังจากปล่อยภาพมาเซ็กซี่ขยี้ใจมากเลยแม่
ก็ ต้องแข่งกันต้องแข่งกันเพราะว่าอยากให้แฟนๆประทับใจกันมากกว่านะคะก็ฝากด้วยนะคะ30
เออ
สิงหาคมนี้นะคะที่ UOB Live M Sphere นะคะ
อ่า
อย่างหลายคนกังวลแม่ตากว่าเขาจะมีเพลงร้องพอสู้กับแม่สุกับแม่ฮายได้หรอ
<laughs> ทำไมอ่ะ
เพราะเขาเพลงไม่ได้เป็นอัลบั้มเยอะเหมือนเรา
ทำไมอู้เพลงตั๊กเขาก็เยอะนะ
อ่า
แต่มันมีเพลงที่มันมีเพลงตัวเองด้วยแล้วก็เพลงที่เป็นเพลงคนอื่นที่
คนอื่น
เออ
เรา
เอาไปร้อง
ชื่นชอบในยุคนั้นๆด้วยอะไรอย่างเงี้ยมาผสมผสาน
อืม
แม่เองก็ไม่ได้ร้องเพลงตัวเองอย่างเดียว
ถ้าเออ
เออ
ร้องเพลงอื่นๆที่เราอยากร้องด้วย
อ่า ถ้า
เออ
สนองนี้ตัวเองเหมือนกันอย่างนี้
ถ้าเกิดถามใจเรากลัวใครไหมคะกลัวใครไหมสองคนนั้น
ขิงสาม
อ่า
ฮะ
คนน่ะไอ้อีกสอง
สองคนที่เหลือเนี่ยค่ะ
อีกสองคนที่เหลือกลัว
คนที่เหลือ
กลัวใครที่สุด
เขาไหม
<laughs> ไม่กลัว
เออเขาต้อง
ไม่กลัว
เออ
กลัวเราใช่ไหมคะ
ไม่ต้องกลัว
เออ
งานนี้ไม่มีใครกลัวใครเต็มที่
อ่า
เออ
เต็มที่นะตั๊กไม่ต้องกลัว
เออ
เออเพราะอย่างไรก็เวลาสามคนมารวมกันหลายคนจะมองเรื่องว่ามีการเรื่องมูหรือเปล่ามีการแจกเลขในงานหรือเปล่า
อ่ะ3ตัวบนนะคะ ก็มีค่ะมีรับรองต้องมีคนถูกรางวัลอะ <laughs> ลุ้นไปด้วยกันโอ้ไม่ได้นะมันออกแล้ว
เออ
มันเย็นแล้วเพราะว่าคอนเสิร์ตเป็นตอนเย็นเนี่ยถูกป่ะ
เออ
ให้แม่ฝ่ายทีว่าเราจะได้เห็นปรากฏการณ์อะไรใหม่
อ่ะฝากหน่อย
ค่ะก็ฝากด้วยแล้วกันนะคะกับคอนเสิร์ต3ตัวบนนะคะร้องสุดเสียงเถียงสุดซอยนะคะคุณจะได้เห็นความสนุกสนานได้เห็นพวกเราร้องเพลงกันอย่างจริงๆจังๆนะคะชอบเสียงตั๊กแบบเพราะๆก็จะได้ฟังอย่างเต็มที่ให้หายอยากอย่างพี่ฮายอย่างสนุกสนุกก็ให้ไปชมกันอย่างหายอยากเลยของพี่สุเองก็ในสายลูกทุ่งหวานๆอะไรเงี้ยก็จะร้องให้หายคิดถึงกันเลยนะคะแต่ส่วน
อืม
ในความสนุกสนานเรื่องเถียงกันบนเวทีก็เดี๋ยวไปสนุกกันแล้วแขกรับเชิญมีเซอร์ไพรส์มีแขกรับเชิญด้วยนะคะงานนี้สนุกแน่นอนฝากด้วยนะคะ30 สิงหาคมนี้ค่ะ
อ่ะพี่สุภาขอถามถึงเรื่องที่แบบว่าเขาบอกว่าเราอวดรวยอ่ะ
ดราม่า
เออ
โดนแซะนี่ก็โดน
ๆเขาเป็นไง รู้สึกไง
จูงน้องหม
แซะ
จูงหมาก็ว่ารวย
า เออ
ประสาทเนาะ
เออ
แม่ก็จูงมาเป็นปีเป็นชาติแล้วหมานี่ก็อยู่กับแม่มาจนแบบว่าก็ไม่รู้เขาคิดอะไร
ปี๊ดเลยไหมคะตอนเห็นแบบว่า
ไม่นะสงสารเขาแต่ว่าก็แบบสั่งสอน
โอ้โหแรงเหมือนกันนะแม่
สงสาร
สั่งสอนแรงเหมือนกันนะ
คือแบบ เราจูงหมาออกกำลังกายนะแล้วก็จริงๆแม่น่ะหยุดมาเป็นเดือนๆเลยนะเพราะว่าช่วงหลังแบบมันเหมือนกับแม่ปลูกผักทำโน่นทำนี่มันยุ่งอ่ะ
ค่ะ
จนลูกน่ะไม่ได้ออกเลย
อืม
ได้ออกทีนี้พอได้ออกเขาก็ดีใจก็เลยพาเดินเดินเดินก็เรื่องปกติ
อ่า อ่า
เดินเป็นประจำอยู่แล้วไงเอ้าทีนี้แม่น่ะเป็นคนที่แบบว่าคอมเมนต์ในคอมเมนต์น่ะแม่จะดูทุกคอมเมนต์
อ่า
อ่า
แม่จะดู เพราะฉะนั้นใครคอมเมนต์อะไรในโพสต์ทุกโพสต์ไม่ว่าจะเป็นรูปหรือคลิปของแม่
เห็นหมด
ในเพจสุนารีราชสีมานะแม่จะอ่านหมดแล้วก็จะไปกดไลค์คนให้กำลังใจเรากดไลค์บางทีก็ตอบเขาก็ถามเรื่องผักเรื่องโน่นเรื่องนี้หรือถามสินค้าเราขายช่องทางไหนแม่ก็จะ ไปตอบเขาแล้วก็แม่ก็จะดูด้วยว่าบางทีมันมีพวกมิจฉาชีพ
อ่า
เข้ามากด มันมากดเขาเรียกว่า
แปะลิงก์ไง
มันหมายถึงแบบไปคอมเมนต์ต่อแฟนคลับของเราเงี้ย
อืม
นั่นนู่นนั่นนี่เราก็ไปอ่านไม่เข้าที่เข้าทางเราก็จะลบเขา
อ่
อ่า
เราจะบล็อกเขาลบเขา
า
อ่า
เราดูแล FC ของเราด้วยไม่อยากให้ตกเป็นเหยื่ออะไร
ค่ะ แล้วกับคอมเมนต์นี้นะคะเห็นแล้วเป็นยังไง
ก็ไปเจอ
มันสะดุดเลยใช่ไหม
คอมเมนต์นี้เอ้าอีห่านเขาเรียกว่า ก็ต้องบอกว่าอย่างนี้อ่ะ
เออ
ก็ ไม่รู้จะว่ายังไงนะเราอวดรวยตรงไหนชีวิตเราไม่เคยอวดรวยเลยแล้วก็อยู่แบบแล้วแม่ก็มีความสุขกับชีวิตของตัวเองมากตอนนี้
อืม
ทำปลูกผักทำอาหารแจกทีมงานไปนู่นนี่นั่นอยู่แบบสบายมากเพราะเราแก่แล้ว
อ่า
อยากใช้เวลาที่เหลืออยู่ให้มีความสุขที่สุดก็กลายเป็นว่านางเหมือนแบบเขานางน่าจะแบบ อิจฉาหรือเปล่าเราก็ไม่รู้เราก็เลยบอก
อืม
เราก็เลยไปอ่านแต่เราแคปไว้แล้วล่ะแคปเสร็จเราก็มาโพสต์ เขาไม่น่าไม่ ทำไมเห็นคนมีความสุขแล้วต้องมาพูดอย่างนี้เราไม่ได้อวดรวยเพราะหมาที่เราช่วยเนี่ย
เออ
เราก็ ซื้อแค่ตัวเดียวเราก็ช่วยมาทั้งนั้นทั้งพิกลพิการที่เห็นสวยๆเนี่ยสภาพตอนมาไม่ได้สวยนะพอเรามารักษาตั้งโอ้โหเป็นปีเป็นชาติกว่าน้องจะมาอยู่ในสภาพปกติได้ตัวที่ไม่กลับมาเป็นปกติพิการก็มีเยอะแยะอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลี้ยงมา40
เออ
กว่าตัวและไอ้ที่ช่วยข้างนอกอันนี้แม่ก็ไม่ได้คุยนะก็คือแบบเราก็แบบจริงๆนะพอข่าวออกไปมีคนที่เขามา support แม่ข้างหลังก็คือน้องๆที่แม่ไปแอบช่วยหมาเขาแอบช่วยส่งค่ารถแอบโน่นนี่นั่นเขามาแชร์หัวข้อข่าวที่ออกไปอะว่าเฮ้ยพี่สุเคยช่วยเรานะจริงๆนะพี่สุเขารักหมามากเลยเรารู้สึกดีใจมากกับสิ่งที่เราทำเห็นไหม พอมีคนมองเราในแง่ลบว่า โน่นนี่นั่นเขาก็มา support ข้างหลังเรารู้สึกดีมาก
เออ ไออย่างหลายคนสะดุดกับ
จริงๆแม่เข้าไปดูในโปรไฟล์เขาไหมครับว่าเขาเป็นคน
ใคร
เป็น
แบบ
ยังไง
ใครอะไรยังไง
ไม่โชว์นางไม่โชว์แต่ เรารู้สึกว่าเหมือนเรารู้ว่าคนนี้เป็นใคร
เป็น
ว้ายทำไม
รู้เลยเหรอคะ
เป็นใครประมาณไหน
ต้องว้าย
รู้เลยเหรอคะ
แม่ ตามที่แม่รู้สึกว่าเขาเป็นใครประมาณไหน
ใกล้ตัวไหมคะใกล้ตัวไหม
ก็
ระบุประเภทประมาณ
เหมือนคำพูดของเขาคือ อวดเก่งนะสอนหมา
อืม
อวดเก่งทำเป็นอวดเก่งสอนหมาคือคอมเมนต์ของเขาอะอวดเก่งสอนหมาแล้วถ้ามันกัดกันใครรับผิดชอบเดี๋ยวจะมาน้ำตาไหลแล้วอะไรวะการ์ตูน
รับผิดชอบไหวไหม
อวดรวย
อ่า
อืม
ซึ่งก็คือ
อวดว่าตัวเองทำดี
อ่
อ่
ประ
า
า
มาณนี้เราก็เลยอ้าวไอ้ห่านต้องสั่งสอนสักหน่อยละ
เออ
ก็เลยไปโพสต์นั่นแหละ
เออ
โพสต์นั่นแหละ
ก็คือส่วนมากจะแซะเรา
แซะ
พอ
ประมาณนั้น
พอฟาดเสร็จแม่บล็อกเขาไหมคะ
แม่บล็อกเสร็จแล้วแต่ว่าแม่แคปแล้วก็ให้ผู้จัดการให้น้องๆรอบๆลองเข้าไปดูกันซิว่ามันเป็นใครอะไรเผื่อว่าคนอื่นเขาไปดูแล้วก็อะไรเงี้ย
บล็อก
นางก็หายไปกับ
ได้ยินไหม
เป็ดไปแล้ว
อ่าอ๋อไป
ไป
ไปกับหาด
หายไปแล้ว
เลย
แล้ว
ไม่มี search ไม่เจอ
ตามที่เราส่งไปเออ
search ไม่เจอเลยจ้ะ
อะไรคนบอกว่าโพสต์เราคือแซ่บมาก
ไม่ค่อยเห็นแบบขนาดนี้
ใช่ค่ะ
เดือดขนาดนี้
ไงแม่เดือดแรงเลยอะไรเงี้ย
ทัดใจมากค่ะ
ชัดใช่ไหม
อ่า
ไม่หรอกบางทีมันก็เขาก็มองว่าคนเป็นศิลปินต้องทนทุกอย่าง
อืม
ทั้งที่เราไม่ได้ไปเบียดเบียนแล้วเราไม่คือเราไม่ได้ไปละลานเขาก่อน เข้าใจแหละคนเรามันต่างจิตต่างใจนะมันเห็น ก็ไม่ชอบก็เลื่อนผ่านแค่นั้นเองนะง่ายมากเลยชีวิตอยู่ให้มีความสุขดีกว่าเนาะ
อืม
แล้ว บางทีพอศิลปินโต้ตอบนิดหน่อยก็ดูกลายเป็นแรงกลายเป็นโน่นนี่นั่นแต่โอเค บางกรณี ถ้าศิลปินไปละลานคนอื่นก่อนนะอันนั้นแม่ ก็แล้วแต่แม่ก็ไม่ยุ่งแต่อย่างกรณีของแม่เนี่ยแม่ก็อยู่ของแม่เฉยๆแล้วแม่ก็ไม่ได้แบบเก็บมาเป็นอารมณ์นะพอโพสต์ด่ามันเสร็จบล็อกมันเสร็จแม่ก็เข้าสวนผักก็ทำผักทำอะไรทำกับข้าวแล้วก็ไปถ่ายรายการต่อ
อ่าอย่างวัน
ก็อย่างเงี้ยแต่ก็ไม่ได้คิดว่ามันจะมาเป็นกระแสเป็นอะไรนะ
อย่างวันนี้แม่ได้พูดแม่อยากจะฝากบอกอะไรเขามาว่า
อ่า
ให้หยุดทำพฤติกรรมอย่างนี้หรือว่า
หรือคนอื่นๆที่อาจจะแบบ
ถ้าเกิดเขาดูอยู่เขาดูอยู่อะแม่
เรื่องการคอมเมนต์ในพื้นที่ส่วนตัวของศิลปินอะไรอย่างเงี้ย
ก็จริงๆอ่ะคือก็จะมีคนที่ คือเพจของแม่น่ะแม่พยายาม แบ่งปันความสุขให้กับทุกคนนะ ความสุขด้วยแล้วก็ความรู้ที่เรารู้แล้วก็ เกี่ยวกับการเกษตรเกี่ยวกับอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราพยายามแบ่งปันแล้วก็ทำคลิปให้ทุกคนเห็นว่าสิ่งที่เราทำเฮ้ยมันได้ผลหรือมันผิดพลาดแล้วเราแก้ไขยังไงแล้วมันได้ผลยังไงมันกลายเป็นว่าตอนนี้คนก็ติดเรื่องเวลาเราทำเกษตรทำโน่นนี่นั่นใช่ไหมคะปลูกผักปลูกโน่นนี่นั่น แล้วก็บางที FC เราเขาก็มาแชร์ประสบการณ์คนที่เป็นมืออาชีพเขาก็มาแชร์ให้เราแบ่งปันกันไปกลายเป็นเราอยู่ด้วยกันเป็นทั้งวันน่ะอยู่อย่างนั้นน่ะทีนี้กับคนไม่กี่คนที่ก็จะมีคอมเมนต์แบบแย่ๆมาเนี่ย มันบางทีเราไม่ได้ไปทำอะไรนะแต่คนในกลุ่มนั้นน่ะ FC เราเนี่ยเขาไปลุมลงเองเขาไปลงเองเราไม่ต้องอะไร
ออกไปช่วย อืม
แต่ทีนี้บางที อย่างเรื่องอาหารการกินเหมือนกันแม่กินอึ่งเมื่อไหร่มันดราม่าทุกทีก็งง
ช่วงนี้กำลังมานะอึ่ง
แล้วทำไมอ่ะมันอาหารพ่ออาหารแม่กูนะ กูโตมากูร้องเพลงได้กูเป็นสุนารีมาเนี่ยกูก็ใหญ่มาเพราะอึ่งเพราะเขียดอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ใช่ไหมแม่ก็งงมากเลย
อย่าง จริงๆส่วนมากเขามาคอมเมนต์ว่าอะไรเรื่องอื่นเรื่องอะไรเงี้ยคอมเมนต์ว่าไงบ้าง
ว่าโอ้โหกินได้ยังไงทุเรศจะอ้วก
ว้าย เออ
คือพอพูดคำนี้มาเราถือว่าโหดูถูกบรรพบุรุษเราเนาะ
อ่า
มันเป็นวัฒนธรรมนะคะการกินน่ะมันเรื่องละเอียดอ่อนมากพี่สุนี่ไม่ได้ชอบอาหารทุกอย่างไม่สามารถกินอาหารได้ทุกอย่างนะแต่ว่าอะไรที่พี่สุไม่กินเราไม่ยี้เราไม่แย่เราไม่รังเกียจอุ้ยมันละเอียดอ่อน
เออ
อ่า
ถ้าเรารู้สึกสมมตินั่งโต๊ะด้วยกันอุ้ยฉันไม่กินหรอกเรารู้สึกยังไง
อ่า
มันก็ให้มันก็พูดง่ายๆมันก็แดกอะไรวะอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ
แสดงว่ามาทุกฤดูฝนเลยเพราะอึ่งมาทุกฤดูฝน
โอ้โหมันเป็นของที่หากินยากมันเป็นอาหารแค่มีตามฤดูกาลเท่านั้นแล้วโคตรแพงบาง
เออ
อ่า
ที่โลละ700
อ่า อ่า
วันไหนโอ้โหได้400 300กว่าบาทนี่โคตรดีใจ
โอ้โห
เอออ่ะแม่บอกหน่อย
เลย
จริงๆพอเขา
ว่าอึ่งอร่อยขนาดไหนบ้าง
มันอร่อยมากนะคะทุกคนค่ะ
แม่เนาะอูมามิเนาะ
จริงๆพอเขาหยีมาเราตอบกลับเขาไปว่ายังไงบ้าง
พอเขาพูดมันคอมเมนต์มาแบบนั้นแล้วแบบว่าเอ้ยกิน
แม่บอกเลยว่าคุณอย่ามาดูถูกอาหารการกินของคนอื่นนะ
อืม
บอกคุณจะรู้สึกยังไงถ้าคุณกินอะไรอยู่แล้วมีคนเขามาบอกว่าโอ้ยเห็นกินอย่างนี้แล้วทุเรศจะอ้วกคุณจะรู้สึกยังไง
อ่า อืม
มันเป็นเรื่องของวัฒนธรรมการกินของแต่ละถิ่นมันไม่เหมือนกันคุณไม่ชอบคุณก็เลื่อนผ่านไปคุณอย่ามาทำอย่างนี้มันไม่ดีเลยนะเรื่องอาหารเราถือมากนะพี่ถือมากเรื่องอาหารมันดูถูกพ่อแม่บรรพบุรุษเรานะ
อืม
ไม่ใช่แค่เรา เราโตมาเพราะอย่างนี้กินมาอย่างนี้แล้วก็ยังจะกินอย่างนี้จนวันตายถ้ายังเคี้ยวไหวก็จริงๆนะ
เออ
เรียกว่าพอเราคอมเมนต์มาเราปี๊ดเลย
ใช่พอแต่เรื่องอาหารนี่แรงแรงกว่าเรื่องอวดรวยนะ
เอาเหรอ
ใช่แต่แม่ไม่โพสต์ด่าแค่นั้นแต่คือไปด่ามันข้างล่างในคอมเมนต์น่ะ
เออ
คอมเมนต์กลับเหรอ
เออ
มาเมนต์กลับไม่ตรง
ใช่ใช่ประมาณนั้นแต่ว่าไอ้เรื่องหมานี่ก็แบบโพสต์ลอยๆไปอย่างแหละให้นางได้เห็นอะไรเงี้ย
อ่า
มีบอกนางว่าอยากบอกนางไหมว่าให้หยุดโพสหรือให้หยุด
แต่เรื่อง
อยากบอกอะไรเขาบ้างอ่ะ
ก็อยู่ให้มีความสุขเถอะนะหนู ไม่รู้หนูหรืออะไรแหละชีวิตมันสั้น
เออ
คิดบวกๆเถอะ อะไรที่มีความสุขก็ทำไป นะคะอย่าไปถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องเข้ามาไม่ต้องดูแค่นั้นจบง่ายมากชีวิตไม่ชอบก็เขี่ยชอบก็เขี่ยไม่ชอบก็ถ่างดูไป
เออ เออเออเออ
แค่นี้แหละจบโอเคแม่จะไปงาน
พี่สุค่ะนิดนึง
ได้แล้วแม่โอเค
ต่อ
พี่สุขอคำถามเลยช่วยหมานี่40ตัวแบบอะไรยังไงทีเดียว40ตัวแล้วเหมือนแบบ
ถามพี่สื่อ
ไม่มันทยอยเรื่อยๆมันทยอยเรื่อยๆลูก
แต่ละคนเห็นเป็นหมาพันธุ์ทั้งนั้นเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ จ <laughs> ริงๆมันมีมากกว่านี้ แล้วมันก็น้องก็ตุยไปบ้างอะไรไปบ้าง
อื
แล้วก็มีข้างนอกอีกอะไรอีกแม่
ม อืมอืม
คือตอนนี้แบบ เป็นคนที่พอรับหมามาช่วยน้องแล้วอะไรแล้วพอหาบ้านให้เขาไม่ได้เราก็ทิ้งเขาไม่ได้เราต้องเลี้ยง
อืมอืม
อยู่ที่บ้านโคราช20กว่าในกรุงเทพ20 10กว่าเกือบ20
อืม เงินทุนตัวเองหมดเลยดูแลยังไงหรือว่าอยากให้เขามีบ้านที่ดียังไงบ้างหรือว่าเราจะดูแลเองตลอดชีวิตเขาเลย
ของแม่ ก็ที่เลี้ยงอยู่นี่คือ ให้ใครไม่ได้แล้วเพราะว่าตายไปด้วยกัน
อืม
เพราะว่าเขาคือลูกเราแล้ว
อืม
บีบอึบีบฉี่บีบอะไรก็ทำจ้ะ
อืมอืม
ก็คือลูกเราจ้ะ
ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณนะครับพี่สุ
โอเคนะ